สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เพจ อา.โอ๊ด วิศวะยิ่งพันคนสร้างคนนะครับ เหมือนเดิมนะครับทุกๆไลฟ์นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับการแชร์ของเรานะครับมีโอกาสได้ร่วมช่วยเหลือผู้คนนะครับเป็นเหมือนเราได้ทำบุญนะครับการแชร์ไปถ้าเราแชร์ไปแล้วมีคนที่เขาทุกข์ใจผ่านมาเห็นนะครับเขาได้เข้ามาดูได้เข้ามาฟังความทุกข์หายไปความสุขเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าเราได้มีส่วนในการช่วยเหลือผู้คนแล้วนะครับเป็นการทำบุญที่ง่ายมากๆในยุคดิจิตอลในยุคโซเชียลแบบนี้นะครับ ถ้าแฟนเราบอกเลิกเพราะไปต่อกับเราไม่ได้เขาเลิกกับเราเพราะมีปัญหาเยอะโดยเฉพาะเรื่องเงินแต่เขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเพราะคนนั้นให้เขาได้เรื่องเงินสร้างความเจ็บปวดให้เราแบบนี้เขาจะได้รับวิบากกรรมกับเราไหมคะทุกความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นทุกความสัมพันธ์ที่มันจบลงมันมีวิบากกรรมเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแต่มันจะมากจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่อีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้ถ้าเขานอกใจเราตอนที่ยังมีเราอยู่แล้วก็ไปคบกับคนอื่นแบบนี้เขาจะได้รับวิบากกรรมแต่ถ้าเขาเลิกกับเราโดยที่เลิกกับเราก่อนแล้วค่อยไปคบแบบนี้ก็จะไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะเขาก็ไม่ได้ผิดเพราะชีวิตคนเราสามารถเลือกทางเดินให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าวันนี้เราร่วมหัวจมท้ายกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วเราจะไม่สามารถเลือกทางเดินให้ชีวิตที่ดีขึ้นได้ไม่ใช่แต่มันเป็นเขาเรียกว่าเรื่องของจิตสำนึกเดินหน้าด้วยกันมาขนาดนี้เราจะทิ้งคนคนนึงไว้กลางทางแบบนี้มันจะผิดหรือไม่อันนั้นเป็นเรื่องของจิตสำนึกถามว่าผิดหรือไม่มันไม่ผิดนะครับถ้าเขาจะเลิกกับเราแล้วไปคบกับคนใหม่ก็อันนี้เขาก็จะไม่รับวิบากกรรมอะไรแต่ถ้าในขณะเดียวกันที่ยังคบกับเราอยู่แล้วเขาไปมีมือที่3แบบนี้เนี่ยได้รับแน่นอนนะครับ
สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มี LINE นะมี LINE Official แล้วก็มีเพจนะสามารถทักเข้ามาในเพจได้คุณจะได้รับคำแนะนำจะได้รับคำปรึกษาจะได้รับแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็วิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะมีพิธีกรรมแต่เพียงแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครเข้าใจว่าพิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะดึงคนรักกลับมาไม่ใช่แต่ใจความหรือเนื้อหาสำคัญของพิธีการต่างหากที่มันทำให้คนรักกลับมามันไม่ใช่พิธีการทำให้คนรักกลับมานะพิธีการเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้คนรักกลับมาไม่ใช่หลายๆคนเข้าใจแบบนั้น แต่ใจความสำคัญของพิธีการที่มันซ่อนอยู่ข้างในต่างหากคือการแก้ไขตัวตนของเราต่างหากที่มันจะสามารถทำให้คนรักกลับมามันคือผลพลอยได้อะเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเราเองนั่นแสดงว่าตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นนะเมื่อไหร่ที่เราอุดข้อบกพร่องปิดข้อผิดพลาดของตัวเราเองได้นั่นแสดงว่าคุณค่าในตัวเรามันเพิ่มมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ตัวคุณค่าในตัวเราเพิ่มมากขึ้นโอกาสที่จะทำให้คนรักกลับมาสนใจกลับมาใส่ใจกลับมารักเรามันก็มีมากขึ้นตามไปด้วยมันคือผลพลอยได้จากการทำพิธี เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจอยากได้รับคำแนะนำคำปรึกษาก็สามารถทักแชทได้ครับ